กับเหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้นนะคะเมื่อวานนี้ที่มีวัยรุ่น
อืม
ขว้างระเบิดจากหลังงานกาชาดที่จังหวัดตากนะคะ
อืม
คืออยู่หลังเวทีนะ
ค่ะ
คืออยู่ด้านหลังน่ะ
อา
อ่ะแล้วขว้างไปเนี่ยระเบิดไปตกอยู่บริเวณหน้าเวทีเลย
โอ้โฮอย่างงี้ไม่แตกฮือเลยเหรอคะเนี่ยฝูงชนเนี่ย
ก็ใช่ไงคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้นะคะมีผู้เสียชีวิตสามคน
อ๋อ
บาดเจ็บอีกห้าสิบคนแล้วเป็นชาวบ้านที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่แต่ก็ต้องมาเจอเคราะห์ร้ายแบบนี้เนี่ยนะคะล่าสุดตอนนี้เนี่ยตำรวจรู้ตัวมือขว้างระเบิดแล้วเนี่ยนะคะเป็นวัยรุ่นสองคนคุณผู้ชมและที่บอกว่าที่ทำแบบนี้เนี่ยเพราะว่าแค้นคู่อริพาคุณผู้ชมไปย้อนดูเหตุการณ์กันก่อนนะคะ เนี่ยคุณผู้ชมชุลมุนวุ่นวายไหมคะ
ค่ะ
งานที่มันควรจะสนุกควรจะมีความสุขกันเนี่ยนะคะก็ต้องมานั่งช่วยกันปฐมพยาบาลปั๊มหัวใจช่วยชีวิตคนเจ็บแบบนี้
อืม อืม
แล้วไม่ได้เจ็บนิดๆหน่อยๆนะคุณผู้ชมห้าสิบกว่าคนนี่คือโอ้โหแต่ละคนเนี่ย
โอ้โฮเยอะมาก
นอนร้องโอดโอยกันอยู่บนพื้นแบบนี้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
คนร้ายเนี่ยเป็นวัยรุ่นชายสองคนค่ะขว้างระเบิดใส่คู่อริในงานกาชาดประจำปีที่ลานสนามบินอำเภออุ้มผางจังหวัดตากนะคะเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตทันทีสองคน แรงระเบิดเนี่ยมันหนักมากนะชาวบ้านที่มาเที่ยวเนี่ยได้รับบาดเจ็บไปห้าสิบสามคนค่ะ คือคนเจ็บเยอะขนาดนี้คุณผู้ชมลองคิดภาพเขาก็ไม่ได้เตรียมมาหรอกนะว่าแบบโอ้โหจะต้องมานั่งรับกับศึกหนักแบบนี้
ค่ะ อืม
ทำให้รถกู้ภัยไม่เพียงพอค่ะชาวบ้านก็เลยมาถึงเวลานี้ต้องช่วยกันแล้วล่ะอุ้มคนเจ็บขึ้นรถกระบะรถพ่วงสามล้อที่ตัวเองขับมาเนี่ยนะ
อืม
ไปส่งโรงพยาบาลใกล้เคียงกันอย่างเร่งด่วนนะคะก่อนหน้านี้ที่บอกว่ามีผู้เสียชีวิตทันทีสองคนเนาะ
ค่ะ
กลายเป็นว่ามีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกคนหนึ่ง
โอ๊ย
ที่โรงพยาบาลเนี่ยนะคะ เฮ้ยมันไม่ควรจะเกิดขึ้นไงก็ไปดูผู้ก่อเหตุกันหน่อย
ค่ะ
ทำไมถึงต้องทำแบบนี้ด้วยนะคะตำรวจสืบสวนสภ.อุ้มผางก็ไปคุมตัวนายจ่อมินทูอายุสิบเจ็ดปีสิบเจ็ดปีเท่านั้นเองเป็นวัยรุ่นกะเหรี่ยงสัญชาติไทยค่ะ
อืม
จับกุมได้ภายในงานทันทีเลยเนี่ยนะคะส่วนอีกคนนึงค่ะคือนายดีตี้ค่ะอายุสิบหกปีคนนี้เป็นกะเหรี่ยงสัญชาติเมียนมาขณะหลบหนีใกล้ชายแดนไทยเมียนมาค่ะก็จับสองคนนี้มาเค้นสอบกันหน่อยนะคะก็รับสารภาพแหละบอกว่า เรื่องของเรื่องไปเจอคู่อริที่เคยมีเรื่องชกต่อยกันก่อนหน้านี้
ค่ะ อืม
ตอนนั้นเนี่ยบาดหมางกันมาจากลอยกระทง
ค่ะ
พอใกล้ปีใหม่
อืม
มาล้างแค้นสักหน่อยนะคะ
โอ้โฮ นี่มันต้องทุกเทศกาลเลยเหรอคะเนี่ย
นั่นน่ะสิ ลอยกระทงดีนะ อันนั้นแค่แบบทะเลาะวิวาทนะคะ อันนี้ถึงขั้นใช้ระเบิดขว้างกันเลยทีเดียวค่ะ
อา
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็เลยเข้าไปตรวจสอบนะคะ เนี่ยอันนี้เป็นพื้นที่เช้าหลังเกิดเหตุคุณผู้ชม
ค่ะ
เขาไปเจอหลุมระเบิดขนาดใหญ่หนึ่งหลุมค่ะ พร้อมกับเศษสะเก็ดวัตถุระเบิดก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐาน ตรวจสอบระเบิดเนี่ยมันเป็นระเบิดชนิดสังหารเลยนะ
โอ้โฮ
หรือระเบิด เอ็ม เค สอง คล้ายกับลูกน้อยหนาเนี่ยนะคะ เขาบอกว่ามันยึดได้มาจากค่ายชูกะลีของฝ่ายตรงข้ามในฝั่งเมียนมาค่ะ
อืม
เพราะอะไรรู้ไหม
ค่ะ
ผู้ก่อเหตุก็คือนายดิดี้เนี่ยอายุ สิบหก ปีเนี่ยนะคะ เป็นทหารสังกัดกองกำลังแห่งหนึ่งในประเทศเพื่อนบ้าน
อืม
แล้วก็เอาระเบิดมาทำเหตุแบบนี้มันใช่หรอนะคะ
โอ้ก็คือพอเป็นทหารก็เลยมีความรู้เรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ต่าง ๆ
อืม เรามาก่อเหตุแบบนี้ชาวบ้านเจ็บ ตายด้วย อ่ะ ไปฟังเสียงเจ้าหน้าที่กันค่ะ
ดีดี้เนี่ยเป็นกองกำลังของ เค เอ็น ยู นะครับ แล้วเขามีเรื่องกันอยู่ฝั่งนู้นมาแล้ว อ่าคู่อริเขาก็เป็นคนฝั่งนู้น โดนดักต่อย ตอนนี้เดี๋ยวก็ใช้หลักของกฎหมายไทยครับนะถ้าเป็นเยาวชนก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็มีการสอบปากคำก็ใช้ ทีมสหวิชาชีพหรือทีมอะไรจิตวิทยาเข้ามา จะเป็นสองส่วนนะครับดำเนินคดีก็ดำเนินคดีนะในส่วนหน้าผู้ต้องหาเราได้ตัวหมดละ สอบปากคำผู้ต้องหาการรับสารภาพเดี๋ยวเดี๋ยวก็ว่าอีกทีเรื่องคดีนะครับ
อืม
ก็อย่างที่ท่านผู้บัญชาการบอกนะคะว่าก็ด้วยความที่ผู้ก่อเหตุเป็นเยาวชนอยู่ใช่ไหมก็เดี๋ยวต้องหาเป็นทีมสหวิชาชีพอะค่ะมาช่วยสอบสวนอีกรอบหนึ่งเนี่ยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งวิธีการจะเอาผิดกับผู้ต้องหาเนี่ยก็จะต้องใช้หลักกฎหมายของไทยนี่แหละเพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นในแผ่นดินเราเนี่ยนะคะรวมไปถึงมีการตั้งหน่วยงานนะคะที่จะเป็นศูนย์ช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุระเบิดหน้าสถานีตำรวจภูธรอำเภออุ้มผางเพื่อจะเร่งเยียวยาให้กับผู้ได้รับผลกระทบโดยเร็วที่สุดค่ะ
อืม
เรื่องนี้คุณผู้ชมด้วยความที่มีผู้ได้รับบาดเจ็บเยอะ
ค่ะ
มีผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ นายกค่ะนายกอิงก็มีการโพสต์แสดงความเสียใจต่อครอบครัวผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะมีการสั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติและหน่วยงานความมั่นคงให้ดูแลทั้งหมด นายกกำชับด้วยว่าให้เจ้าหน้าที่ดูแลการจัดงานเทศกาลที่จะเกิดขึ้นทุกจุดเพื่อความปลอดภัยของประชาชนนะคะในที่นี้ มั่นใจว่านายกน่าจะ หมายถึงทุกๆเทศกาลที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเกิดขึ้นจังหวัดไหนในประเทศไทยหลังจากนี้เลยนะคะเพราะว่าใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วนะไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุสลดแบบนี้รับปีใหม่นะคะอืม
อืม ค่ะ อืม อืม อ้าว เรื่องความรุนแรงเนี่ยก็ไม่ควรเกิดขึ้นนะคะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ